สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ครับเช่นเคยครับ ถ้ามีตลาดนัดก็ไปเปิดตลาดนัดให้พ่อแม่พี่น้องถ้าไม่มีก็เปิดคอกควายของรองเดี่ยวเอง หรือวันไหนว่างนะก็ไปเปิดให้ตามคอกตามหมู่บ้านของพ่อแม่พี่น้องวันนี้รองเดี่ยวอยู่ที่บ้านอีเลิศนะครับตำบลนาซำอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ที่คอกควายของตาอ๊อดนะครับ วันนี้ตาอ๊อดมีควายมาเปิดอยู่หลายตัวอยู่นะครับดูกันไปทีละตัวละกันท่านผู้ชม มาดูตัวแรก นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็น ควายตัวเมียนะครับสถานะคือ ท้องกับเพชรภูผา เพชรภูผาเป็นควายของอบต.ตั้มนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่เรียกว่าส่งลูกได้ดีนะเป็นลูกของแก้วฟ้า นะแม่เขาก็สูง145บวกแหละครับ นะ ผลงานของเพชรภูผาผมเคยได้ลงช่องไปหลายหลายคลิปแล้วนะท่านผู้ชมก็ไปดูเอาไปเปิดดูเอานะ ถ้าใครไม่ทราบว่าเพชรภูผาเป็นไงไป search ดูที่ช่องของครูวุฒินะครูวุฒิคนเมืองศรีมาถ่ายทำที่อบต.ตั้มไปแล้วนะครับควายเป็นลูกแก้วฟ้าเอา เข้าเรื่องเอาตัวที่เราจะขายนะครับที่จะเปิดราคา ตัวนี้สูงนะครับ สูง141บวกลบนะท่านผู้ชม บวกลบไว้1เซนนะ ท่านผู้ชมอาจจะไปวัดได้140หรือ142ผมบวกลบไว้ให้1เซนนะครับ ควายตัวนี้นะสถานะก็คือท้องกับเพชรภูผาได้2เดือนนะครับ2เดือนนะท่านผู้ชมเอาไปก็ไปตรวจหรือว่าจะ ถ้าตกลงจะซื้อขายกันก็สามารถตรวจได้นะครับว่าท้องไหมนะครับนะ เอา เปิดราคาเปิดนะครับ 60,000 กับ 5,000 ถือว่าไม่แพงท่านผู้ชม 60,000 กับ 5,000 ควาย141นะ คือ140ขึ้นอยู่แล้วล่ะนะครับ141บวกลบนี่แข้งขา ดีนะครับอัตลักษณ์ก็ครบ เป็นควายถ้ามีลูกก็คือลูกที่สองในท้อง นะครับถ้ามีลูกก็คือลูกที่สองในท้อง ทับเพชรภูผาก็เป็นตัวที่สองในท้อง ตัวแรกขายไปแล้วนะครับแยกขายไปแล้วนะเอาอันนี้ตัวแรกครับทวนอีกรอบหนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นแม่ท้อง2 เดือน ทับตัวมามีใบให้เรียบร้อยนะครับของอบต.ตั้มพ่อพันธุ์นะ สูง141บวกลบ เปิดไว้ 60,000 กับ 5,000 ครับ เอาตัวที่สองครับท่านผู้ชม เป็นสายมูล่าครับ ตอนนี้อายุประมาณ1 ปี 6 เดือนนะท่านผู้ชม1 ปี 6 เดือนไม่ได้มีใบมีหลอดนะครับเพราะว่าเอามาแยกมากับแม่เขานะครับแต่สวยสูง นะ เราตีไว้ที่127บวกลบท่านผู้ชม127บวกลบนะตีต่ำไว้ให้ ผมว่าน่าจะสูงเกินกว่านี้อยู่แต่ว่าผมวัดพื้นไม่ค่อยเรียบนะ ควายมูล่าตัวนี้1 ปี 6 เดือน สูง127บวกลบ นะบวกลบไว้แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะสูงเกิน127นะมั่นใจอยู่เพราะว่าพื้นไม่เรียบท่านผู้ชม นี่นะครับ ตะกี้ยังสวยๆอยู่เพราะว่าเขาไปลงขี้ตมไปลงโคลนท่านผู้ชม นี่สวยแข้งขา ไม่ต้องไปดูอัตลักษณ์นะมูล่านะ ขาดำอยู่แล้ว ครับขาดำ หูดำนะอัตลักษณ์ไม่มีอยู่หรอกควายมูล่าแต่ว่าตัวนี้หางไม่ดอกเนาะ ดอกไหม ไม่ดอกตัวนี้หางไม่ดอกนะครับ ถ้าเป็นมูล่าจริงๆเลือดร้อยเขาจะเป็นหางดอกแต่ตัวนี้ดีครับ นมสีเต้าครบไม่มีตำหนิ หางไม่ดอกสูง127บวกลบ ท่านผู้ชมฟังราคาแล้วรีบโทรมาเลยนะครับ ควายรุ่นนี้ราคานี้ผมว่าไปต่อได้สวยนะเอาไปเป็นแม่บล็อกในคอกได้นะครับ เปิดไว้ 20,000 กับ 3,000 23 คะแนนหรือว่า 20,000 กับ 3,000 โอ้สวย มองราคาเนื้อก็มีกำไรแล้วท่านผู้ชม นะ โทรมาสอบถาม แล้วก็ต่อรองได้เลยนะเปิดไว้ไม่แพงนะ ไม่แพงไม่แพง23ครับ 23,000 ครับเอา ตัวนี้ ประกันตำหนิทุกอย่างเหมือนกัน127บวกลบ 23,000 ครับตัวที่2เราไปดูตัวชุดต่อไปครับ ชุดนี้ครับท่านผู้ชมชุดนี้ อ่ะ เป็นแม่ หนึ่งโคมกับ อันนี้มันเป็นลูกทั้งสองตัวนะท่านผู้ชม ยกไปทั้ง3ตัวเลยนะเพราะว่าลูกตัวเล็กๆนี่ก็แยกไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็น ตัวลูกเจ้าซันนะครับ เอามาดูทีละตัวเอาลูกเขาก่อน เอาลูกเขาก่อนนี่ ลูกตัวนี้นะครับคือเป็นมีใบมีหลอดครบเป็นลูกของเจ้าซันก็คือแม่เขาคือตัวนี้ครับ แม่ตัวนี้นี่แหละ นะครับแม่ตัวนี้แหละ แต่เราเจาะลูกตัวโตนั่นก่อน นะท่านผู้ชมนะเอาให้ดูชัดๆเปิดไว้ รวมราคารวมขออภัยท่านผู้ชม วัดส่วนสูงแล้วนะครับวัดส่วนสูงแล้ว สูง128บวกลบ นะครับ128บวกลบบวกลบไปนะ อาจจะวัดมาได้127หรือ129ก็ได้นะครับบวกลบ ตัวนี้นะ ลูกตัวโตนะ แม่ก็ตัวนี้แหละ สูงจะเกือบเท่าแม่แล้ว ส่วนแม่สูง131บวกลบ นะครับท่านผู้ชม แม่เขา131บวกลบตัวนี้นะ เอามาดูหน้าตา อัตลักษณ์ ส่งลูกดีอ่ะส่งลูกดีนี่ หน้าตาดี แข้งขาดีเล็บดี ตาแต้มแก้มจ้ำ เอา131นะ แม่เขา อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง3ตัวเลยนะตัวนี้ลูกช้างอุดร ใบหลอดครบอายุ15วันนี่ ตัวนี้แหละ ลองเดี๋ยวชอบมากๆนะมาปุ๊บชอบตัวนี้เลยนะลูกช้างอุดรนี่ครับเอกลักษณ์ชัด คอยกเป็นตัวผู้นะตัวนี้นะ ส่วนตัวนั้นตัวเมียนะลูกตัวแรกนะ ลืมบอกเพศไปตัวเมีย แต่ลูกตัวนี้เป็นลูกชาย นี่ขายได้ดีแน่นะลูกชายเนี่ยถ้าโตอีกนิดหนึ่งเนี่ยนะ ช้างอุดรหัวยกใช่แน่นอนนะครับ ตอนเด็กๆเขาก็ดูออกนะลูกช้างอุดร น่ารักหัวยก ครับ ความสูงยังไม่ได้บอกครับความสูงตัวเล็กๆนะท่านผู้ชม ยังไม่ถึงเมตรแน่นอนแหละนะ ประมาณกี่เซนประมาณ70กว่า80นะไม่เกิน80เซน ประมาณนั้นนะครับนะ ประมาณนั้นไม่ได้วัดนะเขาไม่นิ่งนะลูกเขาไม่นิ่งเขาวิ่งตะลุดตะลุดไปอยู่ อ่ะ แม่ก็131บวกลบ ส่งลูกดี นี่ครับ นี่สวย เอาให้เห็นชัดนะท่านผู้ชมนี่เลย เอาชัดนะน่าจะชัดหางดี โดยเฉพาะลูกเขาเนี่ยช้างอุดรเนี่ยเลี้ยงไปท่านก็มีกำไรแล้วนะ เอารวม3ตัวเปิดไว้นะ 70,000 ถ้วน 70,000 ถ้วน ท่านผู้ชม ลองคิดคำนวณดูนะครับซื้อไป3แล้วไปแยกขายตัวนี้นะ นี่ลูกเจ้าซันนี่ แยกขายตัวนี้หรือเอาไปเป็นแม่บล็อกเอาไปเลี้ยงยิ่งดีเลย นะแล้วก็ลูกช้างอุดรเลี้ยงไปอีกประมาณสัก 5-6 เดือน ให้ลูกเขาหย่านม8 เดือนขายนะ แล้วก็ผสมพ่อพันธุ์ดีๆเข้าไปอีกนะโอ้นะ 70,000ก็โทรมาต่อรองกันนะครับท่านผู้ชม เป็นราคาเปิด ครับ บางทีราคาเปิดไปก็ไม่ใช่ว่าจะราคานี้นะ ต่อรองเอาโอเคครับวันนี้เรามี ทั้งหมด1 4 ตัวนะครับ4 ตัว1 2 3 4 5 5 5ท่านผู้ชมนะถ่ายไปแล้ว2อยู่นี่อีก3ก็เป็น5นะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวอยู่ในท้องอยู่ก็6ชีวิตในท้องนั่นแหละ เอาท่านผู้ชมชอบตัวไหนชอบโคมไหน นะก็สามารถโทรมาสอบถามกับพี่ออสนะครับอยู่บ้านอีเลิศ ผมลง เบอร์โทรไว้ใต้คลิปแล้วก็ที่หน้าปกนะหาง่าย ดูเบอร์โทรที่หน้าปกเลยครับ โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับฝากท่านผู้ชมติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ กดติดตามไว้นะมันก็จะขึ้นมาท่านผู้ชมอาจจะได้ควายที่ราคาถูกเอาไปขายต่อหรือว่าเอาไปเลี้ยงได้นะครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยสวัสดีครับ